พูดถึงเรื่องของทายาทที่จะต้องรับใช้หนี้สินแทนเนี่ยครับในกรณีที่เป็นทายาทที่มีลูกคนเดียวอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าพ่อแม่ตายเนี่ยก็สามารถที่จะรับได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่มีลูกหลายคนเนี่ยครับอาจารย์ใครที่เป็นหน้าที่ที่จะต้องรับใช้ครับ
อืม ไม่ใช่ลูกคนหนึ่งคนใด
ครับผม
จะต้องใช้ ทุกคนที่มีสิทธิ์ในกองมรดกของเขานั่นแหละจะต้องเอากันทรัพย์ของคนตายนั้นเอาไปใช้หนี้ก่อน
อืม
ที่เหลือถึงจะจัดการแบ่ง
ครับ
สรรปันส่วนคือไม่ใช่บอกว่าให้เป็นภาระของคนหนึ่ง
อืม ครับครับ
คนใด แม้กระทั่งตอนพ่อยังไม่ตายเนี่ย พ่ออยู่นอนเจ็บอยู่ถามว่าเป็นหน้าที่ของลูกคนไหนที่จะต้องดูแลพ่อ
อืม ครับ
ลูกทุกคนนะ
ทุกคน
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมาทำหน้าที่ก็คืออาจจะสลับกันหรือบางคนอาจจะให้ น้องเป็นคนดูแล
ครับผม
แต่เรื่องปัจจัยอะไรคอยคนโน้นมีส่วนคนนี้ต้อง เจือจานต้องส่งคือทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการดูแลเวลาพ่อตายก็มีส่วนร่วมในกองมรดก
ครับ อืม ครับ อืม
ต้องต้องจัดการหนี้สินเป็นความรับผิดชอบของทุกคนที่มีสิทธิ์ในกองมรดกนั้น
ครับ ครับ ครับนี่เราพูดถึงในกรณีที่มีมรดก
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีมรดกนะครับแต่มีหนี้สินอาจารย์
ฮะ
ไม่มีมรดกเลยแต่มีหนี้สินจะเป็นภาระของลูกคนไหนได้มั้งครับ
ทุกคนน่ะ
ทุกคนเลยเช่นกัน
อ่าทุกคนน่ะ
นะครับ ก็คือช่วยกัน
ก็คือต้อง อ่าต้องพยายามที่จะ
ครับ
หามาชดใช้เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยคนตายก็ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนวิญญาณของคนตายยังแขวนอยู่กับหนี้สิน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม ครับในคำถามนี้ครับก็
แต่ว่าคนที่มีหนี้เนี่ยอาจารย์มุนดิษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แนะนำว่า
ครับ ครับผม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ให้ดิ้นรนให้พยายามที่จะหาใช้
ครับผม
หาใช้หนี้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเจตนาของของเราเนี่ยต้องการใช้หนี้ไม่ได้มีเจตนาเบี้ยวหนี้เนี่ย
อืม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่มีเจตนาจะใช้แต่ว่าเขาตายไปก่อนไม่ทันใช้ฟานะอักดิฮิยอมันกิยามะห์ฉันจะเป็นผู้ชดใช้แทนเขาเองในวันกิยามะห์
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คือถ้าเจตนาที่จะชดใช้นะไม่ได้เจตนาที่จะเบี้ยว
ครับผม ครับ
อ่าเบี้ยวหนี้เพราะงั้นหน้าที่ก็คือพยายามตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดพอตายแล้วเอาใครจะใช้ไม่ใช้ก็คือ
อืม ครับ
อันนั้นเรื่องของของคนเป็น แต่ว่ามันมีดูอาต้นหนึ่งเนี่ย หลายคนก็สนใจ
ครับ
เวลาได้ยินได้ฟังคำแปลแล้วแหมอยากจะได้อยากจะได้ <laughs> ก็คือ ดูอาที่ท่านนบีสอนให้ขอก่อนที่จะให้สลามในละหมาดนะ
ครับผม
ก่อนที่จะออกจากละหมาดก่อนจะให้สลามเนี่ยขอซะก่อน
อืม
อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินฟิตนะตินมะฮยาตวันมามาตโอข้าแต่อัลลอฮ์ขอให้พ้นจากฟิตนะห์ทั้งยามเป็นทั้งยามตาย
ครับผม
ขอให้พ้นจาก อาซาบิลกับรอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินฟิตนะตินอาซาบิลกับรให้พ้นจาก การทรมานในหลุมศพ
ครับ
แล้วก็ให้พ้นจากมาเซียอัดดัจญาน วะมินัลมะซะมิวัลมักรอม
ครับ
อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลมะซะมิวัลมักรอมขอให้พ้นจากการกระทำที่เป็นบาป
วันมักรอมครับผม อืม
และมักรอมนี่แปลว่า หนี้สินที่เกินตัว
อืม
หนี้ที่เกินกำลังจะชดใช้สมมุติว่ามีหนี้อยู่สามสิบล้าน
ครับ อืม
เงินเดือนก็พอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างแล้วถามว่าไอ้หนี้สามสิบล้านนี่จะทำยังไงดูแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะเพราะงั้นสภาพคนเป็นหนี้อย่างเงี้ยมัน
ครับ
นะมันโอ้
หนักใจ
นะเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากสภาพเนี่ย
อืม
สภาพหนี้ที่เกินกำลังหนี้ที่ไม่มีปัญญาชดใช้เนี่ย
ครับ คนเรานี่ถ้า ไม่รวยแต่ไม่มีหนี้สินนี่สบายใจกว่านะครับ
เออแต่ว่าเขาว่าคนไม่มีหนี้เนี่ยคนคนไม่รวยหรอก
ครับ
คนมีหนี้แต่คนรวย <laughs> เครดิตดี
ครับ
เออแต่นี้ ในกรณีของคนที่มีหนี้เนี่ยผมแนะไว้หน่อยหนึ่งนะ คือถ้าครบกำหนดเวลาที่จะใช้หนี้แล้วก็ยังไม่มีความสามารถ
อืม
ที่จะใช้หนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็โทรไปบอกเจ้าหนี้เขา หรือไปให้เขาเห็นหน้าบ้างไม่ใช่พอครบกำหนดแล้วเนี่ย
ครับ หาย
หายไปเลยโทรไปก็ไม่รับสาย
ครับ ครับ
อะไรแต่อะไรเนี่ยเจ้าหนี้จะปั่นป่วนแล้วเอ๊สตังค์ของฉันนี่จะได้ใช้จะได้คืนไหม
อืม ครับ
อะไรยังไงไหมเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องยาว
อืม
เดี๋ยวก็ถึงโรงถึงศาลอะไรแต่อะไรแต่ถ้า
ครับผม
เจ้าหนี้เขา ก็มั่นใจก็สบายใจก็ไม่หนีไปไหนก็ยังมาบอกมากล่าวอยู่นะขอผัดผ่อนขออะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็สบายใจ
อืมครับ
แต่หลายคนก็เลือกที่จะหนีหน้าเจ้าหนี้
อืม
มันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอย่างนั้นแหละ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องเยอะในสังคมนี่ครับสังคมมุสลิมนี่เยอะมากเลยครับพิพาทกันเรื่องหนี้สินครับ
อืม อ๋อเสนอแนะนิดอาจารย์มุนดิต
ครับผม
สำหรับคนที่มีมรดกเนี่ยนะ การจัดทรัพย์มรดกเนี่ย มันจะมีปัญหา ผมเองเวลาถูกตามให้ไปแบ่งทรัพย์มรดกเนี่ยไม่อยากไป
อืม
บอกตรงๆไม่อยากไป
ทำไมครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่กับน้องเนี่ยจะเอาชนะกัน
อืม
แค่เศษตังค์ไม่กี่บาทอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แหมแต่แบ่งกันบางทีเป็นคืนๆน่ะนะเคลียร์กันไม่ลงตัวบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ไอ้ความที่จะเอาชนะขะขานกัน แล้วก็ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ทำโปรแกรม
โปรแกรมมรดกครับ
มรดก และซะกาต
อืม
ก็คือเป็นโปรแกรมเนี่ยเวลาใครใคร ไปเถียงกับโปรแกรมเพราะโปรแกรมมันไม่ได้เบี้ยวใคร
ครับ
<laughs> ก็เป็นภาษาไทยให้พี่น้องไปโหลดเอามาติดตั้งลงในเครื่องคอมของท่านโหลดได้จากเว็บ
ครับผม ครับใช้ง่ายด้วย
ฟาริดเฟนดี้ ดอท คอม
ครับผม
แล้วก็แค่กรอกทรัพย์มรดกไปแล้วก็ติ๊กว่ามีใครใครใครทายาทมีใครใครใครอยู่บ้างจะติ๊กไปให้หมดแล้วก็กดแล้วโปรแกรมก็จะคิดคำนวณให้เสร็จว่าใครได้ใครไม่ได้ได้คนละเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ใช้ง่าย
จำนวนเท่าไหร่ยังไงครับ ครับ ครับผม
แต่ว่า ก็ทำให้บางคนไม่สบายใจเหมือนกันเคยไปแบ่งทรัพย์มรดกทิ้งแล้วก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
พอเอาโปรแกรมนี้มาให้ใช้กันฟรีๆ <laughs> ก็ขาดรายได้ไป
ครับ